ประโยชน์จากน้ำมะนาว หนึ่ง ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย
Wow.
สอง น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งช่วยลดอาการเจ็บคอ สาม ช่วยให้อาการปวดศีรษะดีขึ้น สี่ ช่วยให้อาการหวัดดีขึ้น ห้า เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆให้ร่างกาย หก ช่วยลดน้ำหนักเผาผลาญไขมัน เจ็ด ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย แปด บำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอก ถ้าชอบเรื่องราวดีๆมีสาระแบบนี้ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Wow.